สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ประหยัดคำสิงห์นะครับ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ท่านแรกของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับผม เอาอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีลูกๆทุกคนนะอ่าและก็ท่านที่ชมอยู่ก็ขอคารวะทุกคนล้วนแต่มีคุณูปการ เป็นอย่างมากสูงยิ่งให้กับโรงเรียนให้กับลูกหลานของเราชาวเตรียมพัฒน์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านผู้บริหารไม่ว่าท่านจะร่วมรับไปแล้วหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บุพการีของลูกทุกคนนะครับที่ไว้ใจโรงเรียนแล้วก็เอาลูกหลานมาเรียนที่นี่อาจารย์คุณหญิงชฎาจิรวัฒน์ท่านพูดเสมอว่านะ นักเรียนเป็นแก้วตาเป็นดวงใจ พ่อแม่ล้วนแต่รักและห่วงใยลูกเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้ความปลอดภัยให้ความรักความห่วงใยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดทางให้ลูกได้เป็นผู้มีสัจจะปัญญาจะนรานังวุฒิ นะครับเป็นคติพจน์ของโรงเรียนนะความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมนะครับวันนี้ทุกคนนะนะวันนี้จะคุยกันเบาๆเนาะ
เบาๆครับผม
มีอะไรก็ว่ากันมาแล้วถ้ามีอะไรที่คนแก่แปดสิบกว่าแล้วเนี่ยอาจจะลืมไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ
ครับผม ผมก็ขอเท้าความไปก่อนครับ คือเมื่อวานผมเดินไปกับเพื่อนผมครับ แล้วผมก็พบอาจารย์ที่
มาสวัสดีอาจารย์
หน้าตึกสิบครับ
เป็นเป็นมารยาทที่งดงามมากนะ
ครับผม
คือคือพอเดินผ่านหลายๆคนเขาก็ไม่รู้จักกันเฉยๆรีบมาถึงก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ทักทายอาจารย์ด้วยครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีโดยเขาไม่รู้ว่าอาจารย์เป็นใคร
อาจารย์เป็นใครใช่ครับ แล้วพอก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับอาจารย์ประมาณ
ก็ได้คุยกันครับ
ระยะเวลาหนึ่งก็ได้รู้เรื่องราวของอาจารย์แล้วน่าสนใจมากครับ ก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้อยู่ในโลกออนไลน์ไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นานๆเลยครับผมอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้กลับเตรียมพัฒน์มา สี่สิบ ปีเลยเหรอครับ
ครับ
สุดยอดครับ
สี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ
อาจารย์อยู่ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยครับ
ออกไปตั้งแต่ปีสองแปด สองเจ็ดยังอยู่ปีสุดท้ายอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
สุดยอดครับ
เล่าให้ฟังก่อนได้ไหม
ได้เลยครับ
เริ่มแรกเดิมทีนะเริ่มแรกเดิมทีพอพอมีประกาศว่าจะจัดตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสองนะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเมตตาจิตท่านอื้อจือเหลียงโดยคุณยอดยิ่งนะ ท่านเป็นลูกชายของอื้อจือเหลียงท่านก็มีปรารภบริจาคที่เดี๋ยวนี้ให้กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสองตอนนั้นคือเหตุเกิดขึ้นสมัยคุณหญิงบุญเลื่อนเครือตาโช นะครับทีนี้อาจารย์คุณหญิงชฎาศิรวัฒน์เนี่ยท่านก็เป็นผู้ได้รับมอบหมายสืบทอดเป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งเรียนมาเป็นเรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่คนแรกนะครับรักเป็นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไทแล้วก็มารักษาการเป็นเป็นครูใหญ่และอาจารย์ใหญ่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสองนะครับ ปีแรกอ่ะสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนั้นอ่ะเรียนที่รุ่น
ที่
หกสิบสองห้องเรียนสิบสองห้องเรียนหกเลยครับเรียนเรียนที่พญาไทนะอ่า
ที่พญาไทเหรอครับ
พญาไทก็ใช้หอประชุม หอประชุมโรงอาหารอ่ะโรงอาหารของเตรียมใหญ่เป็นที่สำหรับสอนอาจารย์สอนสังคมศึกษาอาจารย์ก็ <laughs> มีอาจารย์ดริบาลมีอาจารย์เลอศักดิ์ช่วยอาจารย์ก็เป็นตัวรันงานนะ มันที่หกร้อยกว่าคนนะนะ สิบสองห้องห้องละห้าสิบ สิบสอง หกร้อยกว่า
โอ้โห
นะ ไปเรียนที่นั่นนะเราคิดดูซิว่ามันไม่มีอะไรที่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะ
ใช่ครับ
ก็ใช้โทรโข่งนะดังนั้นการก็แยกกันเข้าห้องเรียนหลายคนจำชื่อได้ ค่อนข้างมากแต่ลูกศิษย์อาจจะลืมครูก็ได้อาจจะจำไม่ได้
ถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้ก็จำได้อันนี้ชื่อนี้ลูกศิษย์เราอันนี้เราเคยสอนมานี่มานะครับแต่เราก็ไม่กล้าไปไป ไปไปไปอะไรนะไปแอบอ้าง
ไปแอบอ้าง
<laughs> เดี๋ยวนะพอเราเป็นคนบ้านนอกเป็นครูบ้านนอกเข้ามาแต่ด้วยชีวิตและจิตวิญญาณของความเป็นครูยังมีอยู่เราก็คิดว่าเออเอาทีนี้อ่ะอย่างอาจารย์เนี่ยตอนมาอยู่ใหม่ๆเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่บังเอิญอ่าตอนนั้นก็คุณยิชดาท่านก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นครูลูกทุ่งหน่อยนะอ่าท่านก็เลยมอบหมายให้เราติดตามอาจารย์บุญหลวงปิ่นมาลากุล นะมาที่นี่ครั้งแรกก็คือมาดูเขาถมที่
อาจารย์
นะครั้งแรกนี่ก็ ผู้รับเหมามั้งเขาเขาเอาดินมาถมที่นี่นะหม่อมหลวงปิ่นก็พามาหม่อมปิ่นท่านก็สอนท่านก็แนะนำท่านก็พูดท่านไม่พูดมากนะแต่ท่านพูดบอกว่าฝากอันนึงไว้ด้วยนะประหยัดนะ โรงเรียนเนี่ย คนที่สำคัญที่สุดคือใคร นะ เขาบอกว่าลูกศิษย์เปรียบเสมือนแก้วตาและดวงใจ เพราะฉะนั้น ต้องให้ความสำคัญแก่ลูกศิษย์
ครับผม
มากที่สุดผู้ปกครองเขาไว้เนื้อเชื่อใจ เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่จะเป็นที่พึ่งได้ดูแลลูกหลานเขาได้เขาเอาแก้วตาดวงใจของเขามาไว้กับเราเพราะนั้นก็ต้องต้องถือว่าลูกศิษย์เป็นผู้ที่มีค่าสูงสุดเป็นแก้วตาดวงใจเพราะนั้นก็ ทำอะไรกับเด็กนักเรียนก็ขอให้นึกถึงในเรื่องนี้นึกถึงประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญ นะท่านก็บอกไว้แล้วก็จำมาอยู่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อาจารย์หลวงปิ่นบอกเคยตอนนี้ก็เคยเคยคิดอยากจะไปเรียนต่อปริญญาโท แต่คุณหญิงก็พูดเสมอว่าคุณไปเรียนทำไมคุณทำงานดีกว่านะนะทำงานดีกว่านะนะส่วนสักพักหนึ่งก็ปรากฏว่าหม่อมหลวงปิ่นท่านก็บอกว่าเรื่องเรียนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ว่าตอนนี้ท่านท่านมาที่นี่นะท่านมาที่โรงเรียนท่านก็พูดไปเราก็ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเพราะเราก็ยังเป็นเด็กอยู่นะไม่ค่อยเก็ตเรื่องนี้บอกว่าตระเวนไปอยากได้การศึกษา จนยุโรปอเมริกาก็ทั่วทั่ว มนุษย์เชี่ยวเชิงวิชาอย่างน่ากลัวแต่ใจคนจะชั่วไม่เปลี่ยนแปลง ระลึกถึงคุณพระพุทธสุดประเสริฐสงบเกิดจากใจได้รู้แจ้งฝึกฝนจิตส่วนร้ายหายรุนแรง ศึกษาแหล่งที่แท้อยู่แค่ใจ เราก็ยังไม่เข้าใจ จนกระทั่งว่าไปปรึกษาหารือพระแล้วก็ไปเอาบทกลอนที่มาเออท่านอาจารย์ปิดว่านี่อยู่ตรงนี้นะศึกษาที่แท้อยู่แค่ใจ ใจเป็นใหญ่ นะเพราะฉะนั้นอันนี้กับลูกๆทุกคนที่มาเรียนที่เตรียมพัฒนาการหรือที่อื่นก็ตามแต่ ก็ล้วนแต่เป็นคนที่เรียกว่าเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตนะตามหลักของพุทธศาสนานะครับอันนี้ก็เลยขอฝากด้วยนะว่า เราควรจะต้องนึกถึงบุพการีผู้ที่ให้การอบรมเรามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ มีคนเขาบอกว่าอาจารย์ไปสอนเรียนเตรียมอาจารย์ได้เด็กดีนะโอ้อาจารย์โชคดีนะโอ้เป็นครูที่นะไม่ใช่นะคุณพ่อคุณแม่ของลูกต่างหาก คุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนเนี่ย คุณปู่ย่าตาทวดล้วนแต่เป็นผู้มีคุณูปการต่อโรงเรียน เพราะว่ามอบลูกหลานมาให้ท่านเป็นคนฝึกมาก่อนท่านเป็นครูคนแรกเพราะฉะนั้นอาจารย์ประหยัดจะไม่กล้าบอกเลยว่าแหมเป็นเพราะเราสอนไม่ใช่ เวลาเขาถามบอกว่าอยู่โรงเรียนเตรียมเนาะเราก็บอกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณโรงเรียนเตรียมเราเป็นหนี้บุญคุณทุกแห่ง เราก็คือดินน้ำลมไฟแล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเข้าใจตอนหลังตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจนะมาเข้าใจว่าโอ้เพราะนั้นก็เลยให้ความสำคัญว่าอะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้กับลูกหลานของเรานะ เจริญก้าวหน้านะโดยเฉพาะเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเราก็เราก็ยอมทำเพราะมาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเตรียมอุดมสาธารณการหรือสถานศึกษาก็ดีเราก็รู้สึกชื่นใจนะว่ามาถูกทางแล้วยิ่งมาเห็นวันนี้สองคนนี้ก็นั่งก็เดินเดินผ่านมาเดินผ่านแล้วยกมือไหว้เลยยิ้มให้เออส่วนใหญ่คนไม่รู้จักกันก็จะไม่ทำเนาะเขาจะบอกว่าไม่ให้อ่าอันนี้ทำแล้วก็เดินเข้ามาหามาคุยด้วยก็เกิดความรู้สึกอบอุ่นปลาบปลื้มเพราะปฏิบัติที่ตั้งสี่ห้าสิบปีใช่ไหมนะนอกจากได้รับความเมตตาจากโรงเรียนแล้วจากเพื่อนฝูงที่เป็นครูเก่าด้วยกันแล้วนะก็ยังลูกๆของเตรียมพัฒนาการอ่า ไม่ดีร่องรอยของความเป็นอะไรฮะ ซื่อสัตย์และปัญญาพาให้เจริญความอ่อนน้อมถ่อมตัวผู้หญิงเนี่ย เรื่องกตัญญูกตเวทีสำคัญมากความอ่อนน้อมถ่อมตัวไปลามาไหว้ ตรงกับที่อาจารย์ได้รับการฝึกฝนจากพ่อแม่บอกว่าพบใครก็ต้องมีหลวงพ่อยิ้มกับหลวงพ่อไหว้พบหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อไหว้ใช่ไหม <laughs> ยิ้มก็คือเป็นวิตไมตรีไหว้ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตัวนะครับให้ความเคารพเนี่ย เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเรามีพร้อมนะครับ
ครับผม
ถามมาอีกมีอะไรบ้าง
ตอนนี้อาจารย์ก็คงเห็นความแตกต่างแล้วช่วงที่อาจารย์ ไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับที่อาจารย์
ครับผมครับผมไปเป็นอาสาสมัครอยู่ที่นั่น
ไป เป็นเป็นอาจารย์เป็นอาสาสมัครอาจารย์
เป็นอาสาสมัคร
ครับผม
เป็นเป็นเป็นที่ที่แรกเราเราจะไปเผยแพร่ภาษาบาลี เอาไปมาก็
อืม
วันนั้นมันมีงานของทุนกระหม่อมที่เขาจัดที่เชียงใหม่
ครับผม
เอ่อเขาให้อาจารย์เนี่ยไปสาธิตการใช้ภาษาไทย อาจารย์ก็ไปแล้วก็มีไปไปถูกตาต้องใจของกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยอ่า ของสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเพราะเพราะเพราะภาษาที่งานเสร็จเขาก็เลยมาบอกว่า คุณพ่อพวกผมเชิญไปดูตรงนี้หน่อยไปทำนี่แหละก็ก็ตกลงตกร่องปล่องชิ้นก็ไปดูเขา ก็เป็นเป็นงานสอนภาษาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์หรือชนเผ่า
อืม
นั่นแหละก็เลยได้ไปอยู่ที่นู่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด
ครับผม
ตอนนี้ก็จะร่วมเก้าปีสิบปีเนาะ
ใช่ครับ
มาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ไม่ได้มาที่นี่มาก็เลยคิดว่าพอมีโอกาส มีโอกาสก็มีโอกาสติดต่อกับอาจารย์อาจารย์ท่านหนึ่งที่มีคุณูปการกับอาจารย์ประหยัดมากเลยก็คืออาจารย์จิตตานีประสงค์เจริญขอเอ่ยชื่อท่านนะนะท่านเป็นหัวหน้าหมวดพลานามัยนะอ่าและลูกศิษย์ท่านหลายคนจะเป็นนักกีฬาทีมชาติเยอะแยะนะตอนนี้ท่านไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เมื่อวานท่านก็มานะมาประชุมอะไรกันอยู่นะนั่นแหละท่านจะเป็นคนเสนอตอนปีแรกที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสองนี่อยู่เตรียมพญาไทเนี่ย จะมีการเลี้ยงเลี้ยงต้อนรับครูใหม่ นะแล้วก็มีรู้สึกคุณหญิงคุณหญิงท่านจะมีสามีท่านคือท่านประธานสาธิกา
คุณหญิงบุญเลื่อนเชิดอาชูเอาคุณ
มาด้วยคุณหญิงสุชาไม่สุชาดาธีรวัฒน์คุณหญิงไปไกลแล้วค
คุณหญิงสุชาดาโอุเค
ณหญิงคุณหญิงบุญเลื่อนเป็นผู้ริเริ่ม
ครับ
นะแต่คุณหญิงชาดาก็มาสานต่องานนะคุณหญิงบุญเลื่อนก็เลื่อนไปเป็น รองอธิบดีกรมสามัญ นั่นแหละพอคุณหญิงชาดาท่านพาสามีมาด้วยอาจารย์จิตตดีท่านก็ไปบอกว่าอาจารย์ประหยัดนี่เขียนเพลงลองร้องให้ฟังดูซิพอร้องให้ฟังท่านบอกเออเพลงนี้น่าจะเอาเป็นเพลงของโรงเรียน
อืมครับ
อ่า ชื่อเพลง ขวัญใจพระเกี้ยวลอยเคยได้ฟังหรือยัง
ยังเลยอะ ที่อาจารย์บอกว่าเอาไว้เปิดเวลาอัญเชิญพระเกี้ยว
อันนี้ อ่าอัญเชิญพระเกี้ยวมีเข้าใจว่าจะเป็นท่านผอ.มนตรีคงดำ
เวลารับเชิญพระเกี้ยว
ท่านทำไว้
ครับผม
แต่ว่าดูทั่วๆไปจะไม่ค่อยเห็นนานๆจะมีทีนึงเนาะ อันนี้เป็นเพลงอ่าสีเตรียมอาจารย์เขียน มันจะมีนะครับเราเข้าไปในลักษณะมันจะมีนะเข้าไปนะ นั่นแหละหลังจากนั้นมาก็ เราบันทึกเทป
อืม
บันทึกเทปของสุนทรภรณ์ สุนทรภรณ์เขาก็ตรวจนะ เขาตรวจว่าเพลงอะไรภาษามันเป็นยังไง มันเข้ากับเขาได้ไหมมันก็เลยได้รับคำบอกเล่ากับสุนทรภรณ์ว่าเออภาษาและเพลงของอาจารย์ประหยัดนี่เหมาะสำหรับตรงนี้เขาก็ชมแต่เราก็ไม่ลงคำชมทีนี้ก็มีคุณพรพิรุณนักแต่งเพลงมือหนึ่งของประเทศไทยนักเขียนเพลงพรพิรุณเนี่ยนะเขาก็เขาก็บอกว่า
ครับผม
ต่อไปนี้อย่าให้อาจารย์ประหยัด เข้ามาในสุนทรสุนทราภรณ์เป็นอันขาดเราก็ตกใจเขาว่าอะไรเขาบอกถ้าเข้ามาแล้วล่ะฉันจะตกงานฉันไม่มีงานทำเราก็เลยกราบขอบพระคุณเขานะว่าเขาว่าเนี่ยคือเพลงคืนสู่เหย้าเคยได้ยินไหม เนี่ยหลายครั้งที่มีจัดงานนี่เขาบอกว่าไม่เคยได้ยินเพลงคืนสู่เหย้า
ครับผม
นะ
ครับ
มันจะมีเพลงของเพลงมาร์ช เพลงมาร์ชของนะคืนสู่เหย้าบอกว่าเขาจะบอกว่าถิ่นนี้ชื่นตาถิ่นนี้ชื่นตาเยือกเย็นอุราจะหาใดเทียมเท่านะ
มาเตรียมพัฒน์ใช่ไหมครับ อืม
อ่าเพราะเพราะนั้นเดี๋ยวเราลองไตเติ้ลฟังดูสิว่าเพลงนี้อาจารย์ฟังแล้วก็เออมันก็เข้าท่าดีนะ
อาจจะเปิดตอนคืนสุดยอดแต่พวกผมยังเรียนไม่จบก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ฟัง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละมันมันมันมีมันมีเดี๋ยวลองนี้ดูคืนสู่เหย้าอาจารย์จะชอบมันเขียนยากพอสมควร เขียนยากมากเพราะมันเป็นเพลงร้องหมู่ร้องคู่
อืม อืมครับ ในเพลงก็มีการสัมผัสนะครับ
ครับ
ครับ
มันต้องสัมผัสกันหมดเลย
สัมผัสอะไร
เพลงนี้แหละที่สุนทรภรณ์เขาบอกว่า อยู่วงสุนทรภรณ์ได้เพราะว่าภาษาเขาบอกว่าภาษาดี
อืมครับ
เพราะมันต้องสัมผัสกันหมดแล้วหญิงแคเขาร้องมามันมีชีวิตชีวา ลูกจะเป็นชุดแรกนักเรียนเตรียมชุดแรกที่ได้ฟังเพลงนี้
แล้วครับ
นอกนั้นไม่มีใครได้ฟัง สี่สิบกว่าปีผ่านมานี่เขาไม่ได้เปิด
ครับ
เขาเปิดเฉพาะฤดูกาลบางฤดูกาลเป็นเพลงเป็นเพลงบาสส่วนใหญ่
ครับ
อันนี้นึกภาพออกเลยมันจะคือเราเห็นแล้วก็ แล้วเขียนครั้งเดียว ไม่ต้องแก้เลย
แล้วครับ
เออออกมาหมดเลย พูดแล้วขนลุก อธิษฐานว่าขอให้ นะแล้วก็ใส่ทำนองไม่มีการแก้ไขเลย
มันออกมาแบบ perfect
เขียน ฮัมก่อนฮัมฮัมเพลงแล้วก็เอาเนี่ยต่อต่อแล้วก็มาทวนทีนึงไม่มีแก้ไขเลยเพลงเนี่ยเป็นอัศจรรย์จริงๆเลย
ออกมาเลยใช่ไหมครับ
เออออกมาเลย
โอ้โห
พัฒนาการมันก็ร้องให้เรา มันเป็นเพลงมันก็ต้องตัดมันจังหวะมันจะมี
อืม
ภาพมันจะมี
ครับ
นอกจากเพลงก็ก็จะขอย้อนมานิดหนึ่งว่า เมื่อเมื่อประมาณกลางกลางปีก็ จะค่อนมาทางปลายปีช่วงตุลา คุณหญิงก็มอบหมายให้อาจารย์ประหยัด ได้ติดตามอาจารย์หม่อมหลวงปิ่นศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนายาท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการ ท่านเป็นอาจารย์ของ อาจารย์คุณหญิงสุชาดาธีรวัฒน์ นะ คุณหญิงสุชาดาคุณหญิงสุชาดาธีรวัฒน์ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หม่อมหลวงปิ่น ครูครูกับลูกศิษย์คู่นี้ จะมีบุญอุปถัมภ์กันมาดูแลกันมา พอทราบว่าจะมีเปิดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสองอาจารย์หม่อมหลวงปิ่นก็เป็นห่วง ก็เข้ามาดูเพราะเตรียมเตรียมใหญ่คือเตรียมพญาไทก็อาจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ทราบไหมว่าอาจารย์หม่อมหลวงปิ่นเนี่ยท่านท่านมีคุณูปการอะไรมากมายมากแล้วเป็นคนใกล้ชิดคือเป็นนายในของรัชกาลที่หกรู้จักว่านายในไหมไปอ่านนะนายในนะ
แล้วผมเคยได้ยินบ้าง
นะนั่นแหละนั่นแหละไปอ่านดูหม่อมหลวงปิ่นเนี่ยท่านจะสืบทอดเจตนารมณ์ของรัชกาลรัชกาลที่หก พระมหาธีรราชเจ้านะแล้วรัชกาลที่หกท่านก็มีหลายๆอย่างที่ดีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นทีนี้ก็ ท่านก็บอกว่า อาจารย์ปิ่นเป็นที่ปรึกษา นะ แล้วที่แกโชคดีอีกอันหนึ่งคือคุณยุสดาท่านก็มีเพื่อนอักษรศาสตร์รุ่นเดียวกัน กับท่านนะคือ ดอกเตอร์ก่อสวัสดิพานิชศาสตราจารย์ดอกเตอร์ก่อเขาเป็นอักษรศาสตร์รุ่นเดียวกัน
อืม
อักษรศาสตร์ที่ที่ที่จุฬา นะนะนั่นน่ะ ก็ก็เป็นบุคคลที่เป็นเป็นบุคคลผู้นำทางปัญญาทางการศึกษา โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วคุณคุณหญิงเราเนี่ยบกเข้ามาหาท่าน ท่านจะย้ำจะเน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต สัจจันจะปัญญาจะนารานังวุฒิซื่อสัตย์และปัญญาพาให้เจริญ นะทุกอย่างมันก็ตรงกับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะท่านจะบอกว่าถ้าสุจริตอยู่ตรงไหนมันก็จะเกิดความปกติเกิดสันติสุขขึ้นแต่ถ้าไม่สุจริตแล้วก็ลำบากมากนะ มีบางครั้งบางคราวเวลาทำงานเนี่ยอาจารย์ประหยัดก็เป็นคนบ้านนอกพอเข้ามาอยู่ก็เลยเดือดร้อนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรบ้างบางครั้งบางคราวก็ปล่อยห้าแต้มสิบแต้มหรือว่าทำผิดทำพลาดไปท่านจะเรียกเข้ามาพบ ท่านมีวิธีการที่จะอบรมที่จะสอนครูนะแล้วท่านก็เปิดใจให้เราได้พูดอะไรต่อมีอะไรแล้วท่านก็ฟังเราแล้วก็บางอย่างท่านก็เออใช่เห็นด้วย อ่าทีนี้พอเราฟังท่านเราก็ว่าท่านไม่เหมือนผู้บังคับบัญชาทั่วๆไป เพราะแต่ละวินาทีคุณหญิงเนี่ยท่านจะเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของลูกนักเรียน มีวันหนึ่งอ่ะท่านไปทานข้าวโรงอาหาร นะท่านก็มาเรียกอาจารย์ไป นะ อาจารย์ก็ตามท่านไป นะตามไปดูโรงอาหารใหญ่ที่เตรียมใหญ่นะ
ครับผม
อ่าท่านก็เข้าคิวพร้อมกับนักเรียน นักเรียนก็เห็นทุกคนก็ท่านบอกไม่ต้องไปเข้าไปลูกเข้าไป เราก็ดูเนี่ยก็เลยว่าทำไมคุณหญิงต้องมาทานที่โรงอาหารนักเรียนเข้าห้องบอกว่าเออคุณถามดีนะนะ รู้ไหมว่าเขา ให้ลูกเขาซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ย แล้วระยะที่ลูกเข้ามาออกจากอ้อมอกพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่เขาก็จะทุรนทุรายจะเป็นกังวลแค่ไหนแล้วลูกยังเล็กอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องตามมาดูให้ถึงที่เลย คุณอย่าลืมนะคุณเป็นครูคุณต้องเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะแล้วในขณะเดียวกันนะอ่า ต้องให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเขามาอยู่โรงเรียนแล้วเขามีความสุข นะไม่ใช่มีความทุกข์ท่านก็พูดหลายอย่างบางทีอาจารย์ก็จำไม่ได้แต่ว่าท่านก็ แนะนำคือ นักเรียนก็คือแก้วตาดวงใจคือเบอร์หนึ่งนะตอนนั้นจากนั้นมาก็มามาอยู่นี่ก็มาเป็นเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ครับผม
คุณหญิงก็เปลี่ยนสภาพเป็นผอ.ที่เตรียมใหญ่ก็มาเป็นอาจารย์อุดมวัชรศักดีซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการอยู่เตรียมใหญ่มาเป็นมารักษาการอาจารย์ใหญ่แล้วมามาทำที่อาจารย์ใหญ่แล้วก็เป็นผอ.ตามระดับมานั่นแหละครับ เริ่มปี สองสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็น้ำท่วมแล้วนะ
ใช่
นะอาจารย์ประหยัดก็อยู่ข้างในนี้ มานอนที่บ้านพักพันโรงหลังแรก นะมันยังไม่มีอะไรนะเขายังกำลังถมดินกันนอนไฟไม่มีก็จุดเทียน
จุดเทียน
จุดเทียนเทียนเกือบเกือบไหม้บ้านจุดเทียนเกือบไหม้บ้านแล้วอยู่กลางทุ่งคนเดียว
โอ้โห
นะแล้วถนนจากคลองตันมาเนี่ยเป็นโคลนเป็นเลนหมดเลยยังจำภาพได้
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราสิ่งหนึ่งที่เราได้รับ การกำชับกำชาและมอบหมายก็คือ ท่านท่านพูดเหมือนกับคล้ายๆกับเหมือนกับรัชเกล้ารัชกาล ที่เก้า ท่านบอกว่ามี ทำงานกับฉันฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากเรามีความสุข ร่วมกันในการที่ได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ทำงานกับฉันฉันไม่มีจะให้ อันนี้ก็ก็มาเห็นตอนหลังว่าดรสุเมธตันติเวชกุล อ่ามูลนิธิเลขามูลนิธิชัยพัฒนาใช่ไหม ท่านก็ท่านท่านก็เล่าเล่าผ่าน ผ่านอ่าเทปผ่านอะไรให้คนฟังบอกว่าเนี่ย อ่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยสั่งไว้เสมอว่าอ่าเลิกเลิกหยุดงานไม่ได้ งานยังเหลืออีกมากมายต้องทำต่อแล้วก็พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าก็บอกว่าทำงานกับท่านเนี่ยท่านไม่มีอะไรจะให้นอกจากการมีความสุขร่วมกันที่ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น อาจารย์ก็เอาเอาเอานี่แหละมาประพฤติปฏิบัติซึ่งอาจจะทำไม่ได้มากนะก็ทำจนสุดความสามารถทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ที่เป็นอาสาสมัครนะฮะอันนี้ก็เล่าให้ลูกๆฟังเพราะฉะนั้นก็เมื่อผู้ใหญ่ เรียกว่าบุพการีสายโรงเรียนเตรียมศึกษาสายพระเกี้ยวน้อยของเราเนี่ยท่านได้ทำตนบำเพ็ญตนยังไงขอให้ลูกๆทุกคนเนี่ยลองศึกษาเรื่องนี้ลูกๆอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคุณพ่อคุณแม่มีญาติผู้ใหญ่ท่านอาจจะเล่าให้ฟังว่ามีคุณูปการอะไรต่างๆที่ท่านทำเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคติพจน์ว่าจะเป็นปรัชญานะความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมความเป็นเลิศอะไรเลิศ นะคำว่าเลิศคืออะไรใช่ไหมอ่าทางวิชาการและคุณธรรมนะ
ครับผม
ทีนี้ส่วนเพลงเนี่ยที่อาจารย์ประหยัดเขียนไปเนี่ย เราก็เก็ตคือเราก็มีความรู้สึกว่ามันตระหนัก เหมือนกับเพลงชมพูพันทิพย์ที่เราเขียนขึ้นมานะตอนนั้นนะหารือกันว่ามันจะต้องมีไม้ประจำโรงเรียนอะไรเขาก็คิดออกมาผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะอาจารย์อัศวินวรรณเวชขอเอ่ยถึงท่านท่านเป็น
ครับผม
ผู้ช่วยอยู่นี่มาก่อนแล้วท่านไปเป็นผู้บริการโรงเรียนเตรียมน้อมนะท่านก็บอกว่าต้นชมพูพันทิพย์หรืออบาบิยาเนี่ยใช่ไหมครับมันเป็นไม้ที่ทนแดดทนลมทนฝน นะเพราะฉะนั้นถ้าเอามาไว้เนี่ยมันจะต้องเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าเป็นข้อคิดเตือนใจนักเรียนอ้าวคุณประหยัดลองเขียนเพลงหน่อยสิก็ทันทีเลยก็เขียนมาเรียกว่า เห็นต้นชมพูพันทิพย์คราใดยังมั่นในความหมายดังคำว่าอดทนเข้มแข็งทุกกาลเวลาชมพูพันทิพย์เตือนว่าอย่าท้อใจ ถึงแดดร้อนลมฝนพรมลงมาดาวแล้วหนาอากาศเป็นไฉนชมพูพระทิพย์คงยืนต้นไทรไม่ได้หวั่นไหวต่อกาลเวลานะมันเพลงเปิดเปิดฟังเองนะเราไปเปิดเขาเดี๋ยวจะเสียเวลา
ได้ครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปด้วยได้ครับผม
ใส่เข้าไปด้วยกันแล้วกันนะครับนั่นแหละก็ทั้งนี้ทั้งทั้งหลายทั้งมวลอาจารย์อยู่เจ็ดปีก็มีความรู้สึกว่าเราเองยังไม่ค่อยได้ทำประโยชน์อะไรให้กับโรงเรียนเพราะเราเองก็มีบุญวาสนามีกรรมต่างกรรมต่างวาระไปหลายที่หลายทางยิ่งทนบั้นปลายชีวิตก็นึกได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างความความซื่อความโง่ความรู้ไม่เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันก็มีแก่ปุถุชนเพราะครูก็ไม่ใช่ผู้พิเศษที่ไหนแต่เป็นคนธรรมดาสามัญนะเราก็มาจากบ้านนอกนะเราก็ได้รับคุณูปการจากผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ได้รับความเมตตาจากผู้ปกครองทุกคนนะครับที่เอาลูกเอาหลานมาที่นี่นะลูกๆก็เก่งอยู่แล้วเพราะลูกๆมีบุพการีมีคุณพ่อคุณแม่มีผู้ปกครองเป็นผู้นำที่ดีส่วนอาจารย์เป็นแต่เพียงคนมาเอาเอาเอาผ้ามาปัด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 ฝุ่นออกจากเพชรเม็ดงามลูกๆเป็นเพชรอยู่แล้วเพราะอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าหลายอย่างที่เราทำไปเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดก็ก็ก็บอกผ่านทางนี้ไปเลยว่าก็กราบขออโหสิกรรมถ้าหากมีสิ่งใดที่อาจารย์ประหยัดทำไปแล้วก็มันไม่เหมาะไม่สมไม่ควรจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ขอกราบคารวะขออภัยก็จะขอตดขอขอติดตามไปชดใช้หนี้กรรมตลอดเวลาอะไรที่มันเป็นความดีความงามที่ผู้ปกครองที่นักเรียนที่บุพการีของโรงเรียนนี้ทำไว้ก็ขอให้บันดาลให้กับนักเรียนทุกคนได้รับแต่ความสุขความเจริญนะครับนะ
ครับผมอาจารย์อาจารย์ประหยัดถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่แบบมีอ่า สำคัญต่อโรงเรียนเรามากๆเลยนะครับเนี่ยแบบถือว่าแต่ว่าเมื่อวานเมื่อวานอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นแค่ผู้ปิดทองหลังพระแต่อาจารย์เป็น ผู้ปิดทอง
ไอ้คนพระ
ใต้ก้นพระเลยเหรอครับ
<laughs> ก็ก็อยู่นี่ก็คือคือมีคนบอกแหละเราก็เอาคำนั้นมาพูดว่าเออปิดทองใต้ก้นพระคืออ่าอย่างมาอยู่นี่ก็ครั้งแรกเนี่ยพาเด็กเข้าค่ายนะผู้หญิงก็บอกระวังนะไม่ได้มันไม่ได้ผู้ปกครองเขาเขาไม่ยอมหรอกเข้าค่ายที่เตรียมใหญ่ เข้าค่ายลูกเสือแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นมา
ครับผม
อาจารย์ก็เป็นผู้กำกับกลุ่มลูกเสือเตรียมพัฒนาการคนแรกนะครับมาอยู่ที่ครูบาอาจารย์ก็เรียนจากเราแม้กระทั่งว่าท่านผอ.อุดมก็เรียนรู้จากเราเราเป็นวิทยากรลูกเสือของค่ายศรีชาด้วยทีนี้ต่อมาแล้วก็ พารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องของเทียนพรรษา
ครับ
ตอนอยู่ที่เตรียมใหญ่ก็ไปจะถวายเทียนที่วัดปทุมวนารามนะครับเดินนะเดินมาจากเดินมาทางถนนอารีดูนัง มาวัดปทุมวนารามนะอ่าแล้วก็ อ่ามาอยู่ที่นี่ก็วัดปากบ่อ ปีปีสองสองรูปรูปยังมีอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ส่งให้อ่า
ตั้งแต่โรงเรียนเปิดเลยได้เลยครับ
นั่นแหละพาทำมีพิธีอาหล่อเทียนพรรษาถวายเทียนพรรษาแล้วก็ซ้อมในพิธีไหว้ครูพิธีต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็จะเป็นคนเป็นแกนเนื่องจากว่าเป็นหัวหน้าหมวดกิจกรรมด้วยนะครับงานลูกเสือยุวกาชาดเนตรนารีแล้วพาลูกเสือไปเข้าค่ายนานาชาตินะอย่างนี้ของเราก็มีโดยที่ผู้ปกครองท่านก็ให้การสนับสนุนนะเป็นอย่างดีมากเลยนะครับ
จากมาถึงตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้เรื่องของอาจารย์ประหยัดและประวัติของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการมาระมาระดับหนึ่งแล้วนะครับและสิ่งนี้คือสิ่งที่อาจารย์ประหยัดกำลังทำอยู่ในช่วงเวลานี้ครับซึ่งนั่นก็คือ โครงการบ้านภาษาใจนะครับผมเดี๋ยวจะให้อาจารย์ประหยัดช่วยอธิบาย
คำว่าบ้านภาษาใจหมายถึงว่าทุกเพศวัยทุกชาติทุกภาษานะครับมีความสุจริตจริงใจต่อกัน นะครับถ้าทุกคนมีความสุจริตจริงใจต่อกันโลกทั้งโลกมันก็จะเกิดสันติสุขได้นะ ภาษาใจสำคัญยิ่งใหญ่นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ทำโครงการนี้ให้กับกลุ่มชนเผ่าอยู่ที่แม่ฮ่องสอน อ่าเพื่อที่จะคล้ายๆกับว่า ทำยังไงอะสันติสุขมันจะเกิดขึ้นได้แต่มันก็คงจะยากอยู่ อ่าเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันมีผสมผสานกันไปอาจารย์ไปทำที่นู่นมา แปดเก้า ปีก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ก็ขอฝากไว้ด้วยนะถ้าใครสนใจในเรื่องที่จะอยากจะไปเป็นอาสาสมัครไปช่วยนะพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ของเราไม่จะเป็นเด็กเยาวชนไม่จะเป็นชาวบ้านของอาจารย์มีหน้าที่ไปช่วยสอนหนังสือพัฒนาทักษะการใช้ภาษาเอาเพลงไปให้ร้องบ้างให้พูดไทยบ้างแล้วก็ในเรื่องของสุขภาวะอนามัยแม่และเด็กเอาอาหารการกินที่ถูกสุขลักษณะเช่นสมุนไพรไปบอกการอยู่การกินยังไงและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยมีมีปัญหามีอุปสรรคนานาประการถ้าหากว่า ใครก็ตามแต่ที่มีเวลาหรือมี จิตใจเมตตาพร้อมที่จะไปดูหรือไปศึกษาแล้วก็ไปช่วยอะไรนะก็คงจะจะไปได้อยู่เพราะถ้ามีกำลังแล้วแต่ว่าอย่าอย่าให้เป็นการเบียดเบียนตัวเองขอให้เราพร้อมซะก่อนนะอาจารย์ก็พยายามประสานเรื่องนี้ตอนนี้อาจารย์ก็ ทำเพลงให้แม่ฮ่องสอนอยู่
อืม
ร่วมร่วมสี่สิบเพลงก็พยายามจะเผยแพร่บทเพลงนี้แล้วก็จะนำรายได้นี้มาทำงานตรงนี้บั้นปลายสุดท้ายอาจารย์ประหยัดก็คงสละธาตุขันธ์เท่านั้น แต่จะบริจาคร่างกายไว้พี่แล้วนะก็จะไม่จะไม่จะไม่ให้นั่นถ้าถ้าอยากจะทำประโยชน์ ถ้าหากถ้าหากว่ามีไม่มีทางเลือกอื่นก็ขอให้มาช่วยในเรื่องของกิจกรรมบ้านภาษาใจด้วยนะครับนะ
ครับ
นะ
ครับก็ ขอบคุณอาจารย์ประหยัดคำสิงห์มากนะครับที่สละเวลามาในวันนี้คือผมกับเพื่อนรู้สึกอ่าเป็นเกียรติมากเลยครับที่เมื่อวานได้ไปเจออาจารย์แล้วก็ได้รู้เรื่องราวที่แบบมันสุดยอดมากเลยครับแบบอาจารย์เจอแบบอ่า ให้กำลังแบบเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้เลยครับว่าเราควรพัฒนาต่อไปด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความสุจริตแล้วมีจิตใจที่ดีงามจริงๆ
โลกทั้งโลกก็จะเย็น อยู่ได้ด้วยความสุจริตนะครับนะก็ขอบคุณลูกทุกคนนะที่อย่างน้อยก็เป็นชุดแรกในรอบสี่สิบกว่าปีที่ของเตรียมพัฒน์มีชุดนี้นะซึ่งอาจจะเป็น สวรรค์ส่งมาให้ได้พบกันนะก็ต้องขอบคุณบูชาพระคุณลูกทุกคนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่และก็คณาจารย์ทุกท่านที่ให้โอกาสมาลูกนะ
ครับผม ครับอาจารย์
ยินดีต้อนรับบ้านภาษาใจแม่ฮ่องสอน ก็จะเข้าเข้าออกถ้าเกิดว่า มองไปข้างทางเจอคนแก่ๆแบบนี้อยู่ก็เออทักทายหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณลูกมากนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณ